สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปวีณ ธันกร นามสกุลพงษ์รัตนเดชาชัย ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ เมื่อสักครู่ทุกท่านได้เห็นเพื่อนๆเล่นกรรไกรไขผ้าไหมใช่ไหมครับ ผมว่าเป็นการละเล่นที่สนุกสนานดีนะครับ ผมทราบว่าแต่ละห้องก็เลี้ยงหนอนไหมกันใช่ไหมครับ ผมมีนิทานเกี่ยวกับหนอนไหมอยากให้ชมหนึ่งเรื่อง ลองชมกันนะครับ
หนอนไหมกับแมงมุม หนอนไหมตัวหนึ่งได้รับคำสั่งจากเจ้าหญิง ให้ทอผ้าไหมยี่สิบหลา เพื่อนำไปตัดชุดถวายให้กับพระราชา หนอนไหมจึงเริ่มทอผ้าอย่างพิถีพิถัน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีแมงมุมตัวหนึ่งได้เดินทางผ่านมา และพูดกับหนอนไหมว่า
ข้าขอชักใยอยู่แถวนี้ด้วยได้ไหม
หนอนไหมไม่ปฏิเสธ เจ้าแมงมุมจึงเริ่มชักใยขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นาน ใยของแมงมุมก็เสร็จ มันจึงพูดกับหนอนไหมว่า
ใยของข้าละเอียดอ่อนและเบาบางกว่าของเจ้าเสียอีก
เมื่อได้ยินเช่นนั้น หนอนไหมจึงตอบกลับไปว่า
ถูกของเจ้า แต่ใยของเจ้ามีไว้เพื่อดักจับแมลง แต่ถ้ามนุษย์เห็นเข้า เขาก็จะเขี่ยทิ้ง เพราะมันสกปรกและไร้ประโยชน์ ขณะที่ใยของข้าจะถูกเก็บไว้เป็นอย่างดี เพื่อนำไปทำเป็นเครื่องทรงของพระราชา
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ศิลปะที่แท้จริงต้องใช้ความประณีตและเวลา
สนุกไหมครับเพื่อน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 ๆคิดว่าการเลี้ยงหนอนไหมมีประโยชน์ไหมครับ วันนี้ป สามทับหนึ่งได้รับมอบหมายให้นำเสนอในหัวข้อประโยชน์ของหนอนไหม เพื่อนเพื่อนๆลองรับฟังและรับชมกันนะครับ
ไหมเป็นแมลงที่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ เส้นไหมใช้ทำเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม และสิ่งทอต่างๆ สารสกัดจากรังไหมใช้เป็นองค์ประกอบในเครื่องสำอางและอาหารเพื่อสุขภาพ ดักแด้ไหมมีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันไม่อิ่มตัว
ประโยชน์ของหนอนไหม หนึ่ง สิ่งทอ เส้นใยจากรังไหมสามารถนำมาทอเป็นผ้าไหมได้ สอง เครื่องสำอาง โปรตีนไหมชนิดไฟโบรอินจากเส้นไหมเป็นเลิศแห่งมอยเจอไรเซอร์ ช่วยบำรุงผิว สาม การแพทย์ เส้นไหมใช้เป็นเส้นด้ายในการเย็บแผลผ่าตัด วัสดุทดแทนนุ่น ปุยไหมชั้นปุยไหมชั้นนอก สามารถใช้ยัดหมอนที่นอนและผ้าห่มแทนนุ่นได้ ห้า สารเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร โปรตีนไหมสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวได้ หก วัสดุชีวภาพในอุตสาหกรรมต่างๆ หกจุดหนึ่ง สบู่และเทียนไข ไขจากดักแด้ไหมสามารถนำมาผลิตเป็นสบู่และเทียนไขได้ หกจุดสอง ผงซักฟอก ไฟโบรอินจากไหม ใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตผงซักฟอก เจ็ด ประโยชน์อื่นๆ เจ็ดจุดหนึ่ง ประดิษฐ์จากรังไหม เจ็ดจุดสอง อาหารมนุษย์ มนุษย์นิยมนำดักแด้จากรังหนอนไหมมาบริโภคเป็นอาหาร เจ็ดจุดสาม อาหารสัตว์ดักแด้ไหม สดหรือแห้ง สามารถนำไปใช้เลี้ยงปลาหรือสัตว์อื่นๆได้
หนอนไหมเป็นแมลงที่มีประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศ รังไหมเป็นเส้นใยธรรมชาติ ที่ใช้ทำเสื้อผ้า สิ่งทอต่างๆ องค์ประกอบในเครื่องสำอาง และอาหารเพื่อสุขภาพ ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และการศึกษาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ คุณค่าทางโภชนาการสูง มีวิตามินและเกลือแร่หลายชนิด